ดีครับน้องกล้า
เออ สวัสดี
เฮ็ดอีหยังอยู่ก่อนเนี่ย
เออ เฮ็ดฟอยอยู่
โอ้ เฮ็ดฟอยว่าติพี่น้อง มาเล่นกับน้องกล้านี่ มาตามต่อเลขเด็ด เฮ็ดฟอย เพิ่นว่างวดว่าหันเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ใหม่ โอ้ย เลขบ่เข้าเนาะ โอ้ เป็นจั่งใด ฝันดีไปบัดนี้ ได้เลขอีกไปบัดนี้เนี่ย
จ้ะ นี่ตัว
ฮะ บ่ โอ้ บ่มีตัวเด็ดตัวเน้นเลยบ่ ตอนนี้ได้ไป โอ้ย ผมมาแต่บ้านแต่เสื่อมหมดครับ ครับ ว่าสิมาเอาโชคนำนี่แหละ <laughs> นะครับ ว่าสิมาเอาโชคนำ โอ้ ขยันเนาะ เฮ็ดไม้ฟอย สิเฮ็ดไม้ฟอยไปไสเนี่ย
ไม้กวาดแล้วขายละ
อ๋อ เฮ็ดไม้ตะกวาดก็เฮ็ดไม้ตะขาย โอ้ เฮ็ดไม้ฟอยก็เป็นเนาะ เป็นจั่งใด ปู่มาบอกไป
แล้วมื้อนี้โต โอ้โห
ฮะ ปู่บ่ทันได้มาบ่
บ่แล้ว
บ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นเลย
บ่เห็นจักเทื่อ โอ้ ตั้งแต่ปีกายนี่ ปู่เซามาหาเลยว่าซั่นเถาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ บ่มีตัวมักบ่ มันใกล้มื้อแล้วเด้
มีอยู่
ตัวใดล่ะ
28
ฮะ 28 อีกคือเก่าหั่นล่ะ เอานะครับ ย้ำตัว เอาตัวเก่าคือเก่านี่เนาะ 28 คือเก่าเนาะ 28 ตัวเดียวบ่ บ่มีอีกบ่ มีตัวอื่นอีกบ่
มีครับ ตัวเดียวครับ
ตัวใดก่อน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันอีกแล้ว
ครับ หลายตัวโพด
มันหลายตัวโพดเนาะ โอ้ ตัวมักนี่คือ 28 ว่าซั่นเถาะ
ครับ
ตัวปู่มาบอกใหม่นี่เด้ ตัวใด
แล้วนี่ตัวนี้
อ๋อ บ่ทันได้มีตัวจักเทื่อ
แล้ว
เนาะ 28 ตัวเดิมเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้มาก็ยัง 28 ต้องตาม 28 ให้มันได้ว่าซั่นเถาะนะครับ ถ้ามันมาออกนำก้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 28 นะครับ งวดนี้นะครับ น้องกล้าเพิ่นว่าถ้ามันมาออกนำก้น คันมาออกให้ได้คักๆ แน่เนาะ ถืกคักๆ แน่งวดนี้ โอ้ เสียดายเนาะ งวดว่าหั้นเนาะ พลาดไปเนาะ แบบมันเข้า 28 นี่เฮาก็สิไค งวดนี้ก็สิตาม 28 อีก เบิ่งก่อน ถ้ามันเข้าอีกเนาะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าปู่เพิ่นบอกตัวใด เว้าคักๆ แหน่ เว้าให้ฟังแหน่
ผีซ่าแล้วเขา
เออ ผีป่าช้าน่ะบอกว่าจั่งใด ผีป่าช้า
28 แต่ว่า
โอ้ 28
หลายตัวโพด
โอ้ มันหลายตัว อันละตัวมันหลายล่ะ เว้าให้ฟังแหน่ เขาว่าตัวใด
98
98 โอ้ นะครับ 98
มันคือเลขฝัน
โอ้ มื้อคืนฝัน
เออ
ฝันได้เลข 98
98 นะเฮีย
โอ้ 98 เด้อพี่น้องเด้อ 98 แล้วก็ 28 เด้อพี่น้อง นะครับ 98 แล้วก็ 28 ฟังคักๆ แล้วแม่น 98 กับ 28 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตามต่อ ตามต่อนะครับ น้องกล้านะครับ เพื่อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภงวดนี้นะครับ เอาโชคๆ มันๆ เนาะ 98 กับ 28 928 นะครับ 928 นะครับ 928 98 แล้วก็ 28 เด้อพี่น้องเด้อ